มืด นะ
ยายคนช้ากว่านี้นิดนึง ตาลายหรือจะไหม้
อืม
ไม่ว่ะ อืม มืดจริงๆด้วย <laughs> ตาลาย คน <laughs> ดูเป็นหนังตาลาย
ไม่ต้องคนหรอกไทยอะไร
บางคนก็ไม่ ไม่แค้นไม่ค้า
อืม
ยายตักได้ไหม
เตรียมแล้วนะ
ตักตักโชว์นิดนึงตักได้ไหม นี่ได้จะตักเองก็ได้
เอาไม่ออก ตักยากแบบทีนี้มันมึน
อืมมองไม่เห็นเลย
มัน
อ๋ออ๋อ ฉันกำลังดูขั้วเลย อ่าพอแล้วยกระดับนั่นแหละอ๋อ ตรงนั้นสว่าง <laughs> มืดอย่างนี้เลย
มืดไอ้เงา เงา
นี่
มันบังไฟ
อีกประมาณสักสามสิบวินาที มันสุกแล้วมั้งนี่
อืม ถูกแล้ว
ใส่เกลือแล้วบ่
ใส่แล้ว
สว่างมอง
เกือบจะเค็ม
เกือบจะเค็ม
อืม
<laughs> ชิม ตัวใหญ่มากเลยอันนี้
ยายไม่ต้องกินเอาไว้ให้ยายแกะ กินออก
อืมยังเลยมันยังเหนียว
อืมอันใหญ่อันเล็กมันกรอบแล้ว
โอ้
ก่อนยายจะคั่วยายใส่น้ำนิดๆต้มก่อน
ไง
ต้มแล้วก็ทีนี้มันแห้งน้ำก็คั่ว
อ่ะ สองนาทีแล้ว
อืม